สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้เฮากะเดินทางมาถึงครับ หน้างานวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเฮามาบ่ไหวครับ ผมขับรถไม่ไหวเลย ผมเผลอหลับไปตอนใดบุ ผมไปจอดปั๊ม แล้วก็ให้เบียร์ซักผ้านะครับ นอนพักผ่อนเมื่อย เพราะช่วงนี้งานเราเยอะนะครับ ออกงานซุมื้อเนาะพี่น้องนะครับ ร่างกายก็ต้องการพักผ่อน ในที่สุดผมก็นอนอิ่มแล้ว ผมก็เดินทางมาต่อนะครับ ตอนนี้เวลา 10 เอ้ย บ่ายโมงครับพี่น้อง ฮอดบ่ายโมงครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ เขาตะโลพัทยาครับ มื้อแลงมาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเด้อครับพี่น้องนะครับ ที่เขาตะโลตอนนี้ก็เพิ่งตั้งเวทีแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศ ถิ่นเคยมาอยู่ครับ แต่ก่อนผมเคยทำงานอยู่นี่ครับ สำนักงานผู้โดยสารสาขาพัทยานะครับ อากาศ โอ้ย ฮ้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตไอ เขาตะโล โอ้ ขึ้นโค้งแล้วครับพี่น้องครับ เวทีขึ้นโค้งแล้ว ทีมงานกำนันแกะ ทีมงานของกำนันแกะครับ นะครับ วันนี้ก็สุดยอดแฮงครับ ทีมงานกำนันแกะ เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ให้น้องเบียร์ก็นอนพักผ่อน เพราะนางเมื่อย คืนให้นางซักผ้า ครับ แต่ว่าผมเผลอหลับไปตอนใดบ่รู้ หลับบ่รู้เรื่องเลย หลับคักหลับแน่พี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศครับ ปีนั้นเคยมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนั้นผมยังไม่ได้สังกัดสาวน้อยนะครับ ผมเฮ็ดงานอยู่นี่แหละ พัทยาเนี่ย ช่วงนั้นก็จะมีพ่อต่ายนะครับ พ่อต่าย แม่ลำเพานะครับ แล้วก็ไอ้อะไรนะ สมัยนั้นที่ว่าบอสโจร้องเพลงของอัน ไอ้พี่ติ๊กชิโร่นั่นไหม เออ นั่นละ ช่วงนั้นผมมาเบิ่ง ผมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อย ผมก็ขึ้นไปเล่นนำหมู่อาจารย์เบิดล่ะที่เทิงนั้นนะครับ สุดยอดดีครับ นี่ มื้อนี้ครับ เป็นครั้งที่สองที่มาเล่นนี่เนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมาเล่นนี่ ปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ก็มาเล่นนี่ อากาศก็ร้อนจักหน่อยนะครับ ร้อนอยู่ ร้อนจักหน่อยอยู่ครับ ทีมงานคอนวอยเรากำลังจัดการตั้งเวทีครับ โอ้ ร้อน มื้อนี้ก็สิได้ไปอาศัยอาบน้ำนำอั่นอีพ่ออาจารย์แหม่มครับ เพิ่นเคยเป็นมือแซกรถแห่หน่วยหนึ่งนะครับ ก็สิได้ไปอาศัยเพิ่น อีกจักหน่อยพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้ไป โอ้ ก็ได้อยู่ไฮดรอลิกแท้วะ สิเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ติ
รีบรีบรีบออยรีบออย
<laughs> ลิฟต์ออยล์ <laughs> เออเฮ็ดดีเนาะเบิ่งแหน่ เป็นล้อเลื่อนตัวนี้เนาะ
ดีอยู่ขันลิ้นแจ้นน่ะ
เออแม่นอยู่
อนาคตมาเนี่ย
<laughs> ดีแล้วล่ะช่วงนี้บ่มีฝน เออ แม่น โอ้ มันเฮ็ดจั่งซี้ติ
เอา
ติดหยังล่ะ ติดแล้ว
เย้ก็ไปเหยียบสายไฟ
ไม่เห็นไหมครับ
ถอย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  เพิ่นเอาลิฟต์เข้าเนาะเพิ่นเอาลิฟต์ เออเพิ่นต้องแกะอันนั้นออกซะก่อน โอ้คือเย็นดีแท้วะ อยู่ใต้เวทีแหมเย็นเย็น เนาะ เอ้าอิหยังคือเป็น มันคือสั่นได้วะ ป๊าดปลั๊กไฟมันคือส่ำแขนพู้นเนาะ ปลั๊กไฟแหมส่ำแขนเลยนี่ ปาดโธ่
ไม่หลายเลย
มีแรงว่ะเหยียบส่ำกันว่ะ
ไอ้เหี้ยวะ
โอ้โอ้ต่ำต่ำ
ไอ้โง่เลยเนี่ย
เขาไม่ได้ปีแค่จะเคลื่อนไป
ป๊าดโธ่ ก็สิเป็นลิฟต์ขึ้นยามหมู่เจ้าเบิ่งเด้เนาะ นี่ล่ะเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
รีบ ออย
เออลิฟต์ออยล์ <laughs> ลิฟต์อันนี้ลิฟต์อันนี้ออยล์นะ <laughs>
เฮ้ยไป เฮ้ยไป
เออ
ไปครับผิว
บ่ได้ไปทะเลบ่พ่อ
โอ้ย ไปกันทำทะเล
เพิ่นแล้ว
เห็นมาหมดแล้ว
<laughs> โอ้เย็นเย็นไหมเย็นนี่เย็นเย็น นอน มื้อคืนใส่ซักผ้าผมนอนหลับ ผมเพลียอะไร โอ้รถ อันนี้ก็ ใต้หันใต้เวที ครับ มึงวิธีเอาลิฟต์เข้า เออรถเราก็จอดอยู่นั่น จักหน่อยไปอาบน้ำครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นตื่นก่อนเราจั่งสิไปอาบ ย่างอ้อมประเทศก่อน นี่ เอ้ามันคือมีแต่น้ำหงแต่ว่า
ฝนตก
ป๊าดโทรศัพท์ใหม่
โอ้ยถือตัวราคา
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่เฮ้ย
ไฮโซอยู่บ่ ดูดีอยู่บ่
เป็นไดเขาใช้อันนั้นพู้นเดะ เออไอ้หยังก่อนนะ
เอ๊ะต่อไปซื้อ24
Samsung อะไรนะ S24 อะไรนะยี่
22 22
จักหมื่น
เอาตา22หมื่นกว่าบาท
เอาเหรอ
หมื่นกว่าบาท
เอ้าอันที่มันแพงๆดิ
22 อันนั้น24
อ๋อ เอาติมันมีหลายรุ่นติเนาะโอ้
22มี22 23 24มีสามรุ่น
อ๋อ ข้อยนึกว่ามันมีแต่รุ่นอันเดียว
โอ้ย
ที่ว่าแบบแพงไปเลยจั่งซี้นะ
หลายรุ่น
เอ้าฝนตก
ตรงว่านเพราะว่าคนเทียน
มื้อแลงก็สิบ่ ได้กางเต็นท์ไว้ตั่วบ่ มื้อนี้แฮ่งตกดีอยู่ แต่มันมีหม้องจอดรถทางหลังบ่น้อ เดี๋ยวเด้อไปเบิ่งก่อน เอ๊ะโอ้ ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาลาเพลิน OFFICIAL คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ